จริงๆกุมถือว่าโล่งไปเยอะนะครับ เพราะว่าส่งไม้ผลัดให้มีน แต่การกลับมาของเสาร์รอบนี้มาเจอกับราหูด้วย ซึ่งความมัวเมา ความลุ่มหลง และมันไปสัมพันธ์กับในเรื่องของความรักทำให้ความรักครั้งใหม่ๆ หรือความรักที่มีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการ save ตัวเอง หรือมีการระวังให้มากที่สุดครับ ยิ่งหลัง 16 กันยายนต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะดาวศุกร์ตัวแทนความรักเนี่ยจะโคจรแต่เจอเสาร์กับราหูกระแทกเข้าไป ความรักจึงมีเหตุให้ร้าว มีเหตุให้ระส่ำครับ สิ่งที่แก้ได้ดีที่สุด งดการใช้อารมณ์ครับ แล้วพูดด้วยเหตุผล กุมเนี่ยช่วงที่จะดีจริงๆอ่ะต้องเป็นการที่เสาร์กลับมาเดินปกติแล้วก็คือช่วงต้นปี 2569 จังหวะตอนนั้นเนี่ยจะไม่มีอะไรมาหยุดชาวกุมได้ครับ แต่ตอนเนี้ยต้องผ่านไปให้ได้และต้องเซฟในเรื่องความรักให้ดีที่สุดครับ